ตอนเช้าวันนี้เราพาทุกคนนะฮะมากินข้าวที่บ้านมากสุขนะครับ นี่บ้านมากสุขนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวตอนเช้ากัน นะครับพามาเลาะร้านอาหารกันวันนี้เขาก็เปิดนะครับ บรรยากาศดีๆครับ อืมตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนี่มีสระน้ำด้วยครับ น่าจะมีปลาครับตรงนี้ นี่ก็บรรยากาศ มีร้านกาแฟนะฮะ Coffee บ้านมากสุขนี่ฮะ Coffee บ้านมากสุข บรรยากาศดีอยู่ครับ อืมขุดสระน้ำมา ลมก็ดีครับตอนนี้ลม แบบลมพัด นะฮะพอดีตอนเช้าวันนี้ตอน ช่วงเช้านะครับก็ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมได้ถ่ายตอนเช้าเนาะบรรยากาศที่ ต้องตาโฮมสเตย์นะครับ ฝนตกตอนเช้ามันก็เลยอากาศดีนะครับ ไปดูว่าเราจะกินกันตรงไหน
มีปลาอยู่ในนี้แล้วก็มีจระเข้ด้วย มันปีนป่าเข้าน้ำไม่ได้อะ
อืมสวัสดีครับน้องทิว สวัสดีครับหน่อยอ่าสวัสดีครับพี่ปายสวัสดีค่ะพี่ปายอ่า
สวัสดีค่ะ เฮ้ยไปพี่เห็นปลามันเอาอาหารขึ้นเลย
เนเปิล กินอะไรดี
ไปตรง
ฮะ
ทางนี้
ไปไป โอ้ยมีปลาด้วย นั่งไหนครับ อ่าอันนี้เลยก็ได้นั่งนี้เลยก็ได้
เลย
กินข้าวกันครับ เดี๋ยวเราจะกินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะตอนเช้ากินก๋วยเตี๋ยวกัน ไหนเอาเมนูมาดูหน่อยมีอะไรบ้าง อะไรบ้าง อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะครับ
ได้จ้ะ
ราคานี้เลยอืม
มาพร้อมกับขนม
ขนมถ้วยอืม
เส้นเล็กน้
เล็กเนื้อตุ๋นให้พี่หน่อย
นี่
เล็กเนื้อตุ๋นมีแบบ เกาเหลาไหมเกาเหลาเนื้อตุ๋นแล้วก็เอาข้าวไหม
ำมีเกาเหลาอ่ะ มีเกาเหลาด้วยจ้ะ
เออเอาเกาเหลาเนื้อตุ๋นพิเศษ แล้วก็ข้าวสวย
โอเคไม่เอาเส้นเล็กเนาะ
อืม ได้ พี่ไปเอาอะไร
เอาหมี่น้ำ
บะหมี่หรือหมี่
หมี่
หมี่หมู หมี่หมู พี่ทิวเอาอะไรลูก แม่สั่งสั่งสั่งกับข้าวอ่ะกับข้าวเอาอะไร แม่สั่งอะไรให้
กินกับพี่ไรก็ได้
เอากับพี่ปายก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้แม่เปิ้ลสั่งก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหน้าตาจะ น่าทานขนาดไหนนะครับเราติดตามนะครับ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะเกาเหลาเนื้อ เราจะกินเกาเหลาเนื้อกับข้าวเปล่านะครับ อันนี้เกาเหลาหมู เนาะ
นั่นก็เกาเหลา
เกาเหลาหมู กับข้าวเปล่า
นั่นก็เกาเหลาพริกเกาเหลาพริก
เหลาหมูข้าวเปล่าเดี๋ยวเปิ้ลกิน
ก็เราพี่กันเหรอ
อืม
เกาเหลาพริก ที่
รสชาติเป็นไงบ้างก็จะหอมๆเนาะกินหอมๆ
ยามเช้า
อืมมื้อเช้า ของพี่ปายอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่หมู
เส้นหมี่เนาะ เปิ้ลนี้
ไม่ โอ้ยไม่ไม่กิน
เป็นไงบ้าง
เผ็ดเผ็ด
เหรอ
ก็อร่อยดีไม่เผ็ดมาก หนูไม่กินกระเทียม
มื้อเช้ากันครับ
ร้อนด้วยอ่ะ เช้าตอนสาย
สิบโมงสิบโมงเช้าสิบโมงเช้าไง
ไม่มีสิบโมงสาย
อ่า
อันนี้เป็นสิบโมง
ไปกินบ้างครับเดี๋ยวลองกิน เกาเหลาเนื้อบ้าง เห็นไหม เนื้อ ชิมดูก่อน ก่อนจะปรุง
ช้าๆนะ
อร่อยแล้ว
อร่อยหอมหอม มันหอมอะไรใบป่วยกักป่วยเกิ๊กอะไร
หมูเปิดก็ ใบหมูกับหมูกุ้ง
อร่อยอยู่ แต่ขอ
น้ำปลา
นิดหนึ่งเออเพราะว่ากินกับข้าว แล้วก็ขอใส่นี่ เลือด
โอ้ย
ดูการปรุงของ
อื้อหือ
ก็ชอบแบบเครื่องอ่ะ
โอ้ยแซ่บมาก
อืมดู นี่อืมนี่ อาคีริ้ว้
โอ ย
ขี้ริ้ว
มันมีผ้าคีริ้วด้วย
ใช่ อร่อย ก็กับข้าวสวยครับ อาคีริ้วนี้
อืม
นี่เนาะเห็นนะ นี่เนาะ
อืม
ลุย <laughs> ไม่ใช่นะ
อร่อยป้าใส่ของหนูด้วยสิ
อืม ครับครับ
ของพ่อโจ้อร่อยกว่าของแม่เปิ้ลไหม
อืม
ทำไมไม่ใส่น้ำตาลจริงๆเลยอ่ะ
อร่อยไหม
แล้วไม่ต้องกินกับอะไรอ่ะ
อร่อย เราจะได้ยินแบบไม่มีไมค์
อ่ะแล้วมีอะไรอ่ะ
อืม
มีแต่ข้าว หนูอยากได้อันเนี้ยด้วยอ่ะ
ฟังเสียง อืม
ขึ้นหน่อย
ตับ นี่ นี่
อ้าวหนูด้วยเขาคนให้หนู
อื อ อร่อย มันมีผ้าขี้ริ้วด้วยนะ เอาไหม
ต้องไปในน้ำเหรอ
นี่เลย
ก็ไม่ต้องถือดิ
อืม
จะยกขึ้นมาทำไมวางไว้เขาเก็บไว้ตรงนี้แหละ
อร่อยดี นะครับกินกันยาวๆ เอาโอเคครับเรากินกัน กินข้าวกันก่อนเดี๋ยวจะพา ไป
เที่ยวต่อ
เดินชมบรรยากาศรอบๆแล้วก็กินกาแฟเนาะ ไปกินเดี๋ยวไป อิ่มไหมยัง
กินเฉาก๊วย
ข้าวอิ่มไหมยัง
กินแล้ว กินหมดแล้วแม่กินคำเดียวเลยเฉาก๊วยค่ะ
นี่สั่งเฉา ก๊วยนมสด
แก้วละยี่สิบห้าบาท
แก้วเท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าบาทซาวห้าบาทเนาะ
ได้
สองห้าขนมถ้วย
นมถ้วยนมถ้วย
ทำไมมันไม่มันไม่มีจ่ายนะอันนี้เพราะว่าเขาให้กินฟรี
จริง <laughs> จริงเหรอ อ๋อกินฟรีเหรอเนี่ย
เนี่ย ฟรี
อ๋อ จ่ายเฉพาะค่ากับข้าว
ไม่มีจ่ายนะอันนั้นอ่ะ เพราะว่าเพราะว่าอันนี้ไม่มีจ่ายนะเขาให้กินฟรีเขาอะจ่ายเงินก่อนแล้วล่ะ เราก็ต้องถามเขาว่ากี่บาท นี่พี่ไปตักเฉาก๊วยได้แล้ว
แล้วคือกี่บาท
เฮ้ยแบบนี้ก็ตักเฉาก๊วยได้แล้ว
อืม อร่อยไหม
หวาน
เอาหันหน้ามาหน่อย
หวานหนึบ
หวานนะ
หวานได้ไหมนะ
เราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็มีเฉาก๊วยอ่า
ได้เฉาก๊วยกลับมาถ้วยนึง
เฉาก๊วยกับมาถ้วยหนึ่งอร่อยไหมครับพี่ปาย
เอ้ยแก้วนึง
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมพี่ทิว
อร่อยแต่หนู
อิ่มอิ่ม <laughs> อิ่มมากกินเยอะกินเยอะ นะครับแม่เปิ้ลก็กิน
เอาอ้วนหมดแล้วเนี่ย
หมดเลยเกาเหลาหมู
เกาเหลาเกาเหลาหมูข้าวเปล่าพ่อโจก็กินเกาเหลาเนื้อตุ๋นข้าวเปล่าอร่อยมากนะครับเมื่อกี้กี่บาทค่าเสียหาย
สองร้อยยี่สิบสี่บาท
สองร้อยยี่สิบสี่บาทก็ไม่เยอะเนาะเพราะว่า
ไม่เยอะ
ค่าใช้จ่ายไม่ใช่ค่าเสียหาย
เฉาก๊วย เฉาก๊วยสอง
<laughs>
แล้วก็ขนมถ้วย
แปด
แปด แปดถ้วย
แปดถ้วย
ด้วย
อ่าแล้วก็
สี่คู่น่ะ
อ่าแล้วก็มี เกาเหลาเนื้อตุ๋น
เกาเหลาหมูเกาเหลาเนื้อ
เกาเหลาเนื้อตุ๋นข้าวเปล่าหนึ่งชุด
ข้าวเปล่าสอง
นี่ไงมีเจอปิง
เกาเหลาหมู ข้าวเปล่าหนึ่งชุดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่สองชุด อ่า สองร้อยกว่าบาทครับก็ธรรมดาธรรมดา ก็ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนาะนะฮะ ให้ทุกคนได้ดูเนาะผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็ มาทานครับ คนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกมาอุดหนุนกัน นะครับเพราะร้านก็เพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันนะฮะ นี่ฮะ บ้านมากสุข นะครับบ้านมากสุข นะครับเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับบ้านมากสุขแล้วก็มีกาแฟให้กินด้วย อ่ามีแบบ มีให้อาหารปลาด้วยนะครับแล้วก็ เหมือนกับมีอะไรให้ชมด้วย นะครับ เส้นนี้ก็คือ ถ้ามาจากกรุงเทพก็คือวิ่งเส้นเลี่ยงเมืองสระบุรี เลยตลาดโรงเกลือมาประมาณสักร้อยสองร้อยเมตร เนาะ
ไม่ไกลอ่ะ
อ่าเลยตลาดโรงเกลือมาประมาณร้อยสองร้อยเมตรก็ร้านก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนะฮะอยู่ฝั่งตลาดโรงเกลือนะครับแต่
มีป้ายบอกเลยใหญ่
อ่ามันต้องขับรถเข้ามา นิดนึงนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะจะไม่ค่อยเห็นนี่ฮะมันจะอยู่อ่าตรง ตรงข้ามกับปั๊มบางจากนะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกตจะไม่ได้กิน
นี่ฮะ อ่าไม่ได้สังเกตก็จะไม่เห็นนะครับก็ต้องขับเข้ามานิดนึงนะครับนี่ฮะทางเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบเป็นแบบนี้
อะไรอ่ะ
ขับเข้ามาก็จะมีที่จอดลงจอดรถนะครับมีร้านให้เห็นเนี่ยฮะ มากสุขนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้
จอนั้นคือต้นอะไรอ่ะ
นะครับ อะไรนะครับ
ต้นอะต้นอะไร
ต้นมะขามป้อมครับนี่ต้นมะขามป้อม
ขอกินหน่อย
นี่น้องทิวถามว่าต้นอะไรพ่อ มันคือต้นมะขามป้อมนะครับเนี่ยแต่ยังไม่มีลูกเนาะ ยังไม่มีลูก ก็บรรยากาศก็ดีเนาะ บรรยากาศก็ใช้ได้คนก็ ยังไม่ยังไม่มาสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยต้นอันนี้ต้นอะไรนะสวยๆต้นเนี้ย นะครับก็จะมีกาแฟให้กินด้วยนะครับมีก๋วยเตี๋ยวมี อาหารอื่นๆที่เห็นเมื่อกี้ก็จะมีอะไรนะข้าวข้าวคลุกกะปิป่ะ อืมข้าวคลุกกะปิก็ มีข้าวผัดด้วย นะครับบรรยากาศดีอยู่ครับสะอาดสะอ้านครับอ่าสะอ้าน ให้ทุกคนได้ชมเนาะ วันนี้ก็เปิดนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมากินเลี่ยงเมืองสระบุรีเลยตลาด โบเบ้เออไม่ใช่ตลาดโบเบ้โรงเกลือสระบุรีมานิดหนึ่งนะฮะ ก่อนเข้าไปก็นี่ฮะก็จะมีแอลกอฮอล์มีอะไรให้ล้างนะครับ ก็เชิญนะฮะเชิญใครผ่านไปผ่านมาก็ บ้านมากสุขนะครับ Café and Restaurant นะครับอย่างนี้เลยครับ ก็คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศประมาณนี้ให้ทุกคนได้ชมนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาเลาะบ้านมากสุขนะฮะเรามากินข้าวเช้ากัน
หนูจะพาไปดูอะไรประหลาดประหลาดหน่อย
นะครับเรามากินข้าวเช้ากันที่บ้านมากสุขนะครับใครชอบคลิปนี้ก็
มาดูมาดู ประหลาดประหลาด
ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับก็ครอบครัวของเราก็จะมีสี่คนอย่างนี้ฮะมีแม่เปิ้ล มีน้องปลายแล้วก็มีน้องทิวสุดหล่อนี่จะพาทุกคนไปเลาะไปเรื่อยๆไปแบบ เป็นระยะห่างไปแบบไม่ค่อยมีคนนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับให้กับครอบครัวของเราด้วยนะครับโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ทางช่องรุ่งวราพาเลาะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ แฟนเพจนะฮะรุ่งวราพาเลาะด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ประหลาดประหลาดอ่ะ
ไปแล้วครับ ลองมากินดูนะครับ
จะขอตัว